EP2248 คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 6063/2567 นายสอเสือ โจทก์ นางออ่าง จำเลย คดีสืบเนื่องมาจากโจทก์กับจำเลย ตกลงทำสัญญาประนีประนอมยอมความ ฉบับลงวันที่ 28 กันยายน 2563 ว่า ข้อ 1 โจทก์และจำเลย ตกลง อย่าขาดจากการเป็น สามีภรรยากัน โดย จะไปจดทะเบียนหย่ากันภายใน 7 วัน นับแต่วันทำสัญญาประนีประนอมยอมความนี้ หากพ้นกำหนดแล้ว ไม่ปฏิบัติตาม ให้ฝ่ายโจทก์หรือจำเลย ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีสิทธิ์ ถือเอาคำพิพากษาของศาล ไปจดทะเบียนหย่าแทนการแสดงเจตนาของอีกฝ่ายหนึ่งได้ทันที ข้อ 2 โจทก์ตกลงแบ่ง สินสมรสที่มีอยู่ในชื่อโจทก์ทั้งหมดณวันที่ 28 กันยายน 2563 ให้จำเลยกึ่งหนึ่ง โดยโจทก์ยืนยันว่าณปัจจุบันนี้ โจทก์มีทรัพย์สินเพียงเงินฝากธนาคารททหาร เป็นจำนวนเงิน 900,000 บาท และโจทก์ตกลงแบ่งเงินจำนวนดังกล่าว ให้แก่จำเลยจำนวน 400,000 บาท ภายใน 90 วัน นับแต่วันทำสัญญาประนีประนอมยอมความนี้ หากโจทก์ไม่ชำระภายในกำหนด โจทก์ยินยอมให้จำเลยบังคับคดี เท่ากับเงิน 400,000 บาทได้ทันที ข้อ 3 หากจำเลยสามารถตรวจสอบพบว่า โจทก์ยังมีทรัพย์สินอื่นนอกจากที่ระบุไว้ในข้อ 2 ตั้งแต่สมรสจนถึงวันที่ 28 กันยายน 2563 โจทก์ยอมให้จำเลยบังคับคดีเอาจากทรัพย์สินอื่น ที่ตรวจพบดังกล่าวได้ทันที โดยที่จำเลยทั้งสองฝ่าย โดยที่คู่ความทั้งสองฝ่าย จะ ไม่โต้แย้งหรือพิสูจน์กันอีกว่า เป็นสินสมรสหรือไม่ ข้อ 6 โจทก์และจำเลยตกลงตามข้อ 1 ถึงข้อ 6 โดยที่ไม่ติดใจเรียกร้องสิ่งใดต่อกันอีก ศาลชั้นต้นพิพากษาตามยอม คดีถึงที่สุดแล้ว ต่อมาจำเลยยื่นคำร้องยื่นคำขอ ให้ศาลออกหมายบังคับคดี เนื่องจากตรวจพบว่า โจทก์มีทรัพย์สินอื่น นอกจากที่ระบุไว้ในสัญญาประนีประนอมยอมความข้อ 2 อีกหลายรายการ เช่น ที่ดิน เงินค่าขายฝากที่ดิน เงินฝากธนาคาร และหุ้นในบริษัท ซึ่งจำเลยมีสิทธิตามสัญญาประนีประนอมยอมความข้อ 3 ที่จะบังคับคดีเอาจากทรัพย์สินอื่นที่ตรวจพบดังกล่าวได้ทันที โจทยื่นคำคัดค้าน ศาลชั้นต้นพิจารณาและเห็นว่า เพื่อความชัดเจนควรตีความ เจตนารมณ์ของสัญญาประนีประนอมยอมความข้อ 3 อีกครั้ง เพื่อให้บังคับคดี ไปตามคำพิพากษาตามยอมได้อย่างถูกต้อง ตามข้อตกลงข้อ 3 หากยังพบว่าณวันทำสัญญาประนีประนอมยอมความ โจทก์ยังมีทรัพย์สินอื่นใด นอกจากที่โจทก์แจ้งไว้ในข้อตกลงข้อ 2 ซึ่งเป็นทรัพย์สินที่ได้มาตั้งแต่สมรสจนถึงวันที่ 28 กันยายน 2563 โจทก์ยินยอม ให้ถือเป็นสินสมรส และแบ่งให้แก่จำเลยกึ่งหนึ่ง ให้จำเลยบังคับคดีได้ทันที จึงออกหมายบังคับคดี ฉบับลงวันที่ 7 ตุลาคม 2564 ตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดี ต่อมาวันที่ 10 มีนาคม 2565 จำเลยยื่นคำร้องว่า จำเลยขอให้เจ้าพนักงานบังคับคดียึดและอายัดทรัพย์สินของโจทก์หลายรายการ ตามสัญญาประนีประนอมยอมความ แต่เจ้าพนักงานบังคับคดีมีคำสั่งว่า ตามประมวลกฎหมาย วิธีพิจารณาความแพ่ง ที่แก้ไขใหม่ และมีผลบังคับใช้เมื่อวันที่ 5 กันยายน 2560 มาตรา 276 แบ่งอำนาจการบังคับคดีโดยทางเจ้าพนักงานบังคับคดีและทางศาล ซึ่ง เจ้าพนักงานบังคับคดีมีอำนาจบังคับคดีตามมาตรา 278 เฉพาะหนี้เงิน ขับไล่หรือถอน ซึ่ง จำเลยแถลงรับว่า ตามสัญญาประนีประนอมยอมความข้อ 2 จำเลยได้รับชำระหนี้ครบถ้วนแล้ว หรือเพียง ข้อ 3 เจ้าพนักงานบังคับคดีเห็นว่า เป็นเรื่องที่จำเลยต้องติดตามเอาทรัพย์สินของตน ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1336 เจ้าพนักงานบังคับคดีจึงไม่มีอำนาจบังคับคดีได้ จำเลยขอคัดค้านคำสั่งของเจ้าพนักงานบังคับคดีดังกล่าว และขอให้ศาลมีคำสั่งให้เจ้าพนักงานบังคับคดีทำการยึด และอายัดเงินของโจทก์ เพื่อนำมาชำระหนี้ให้แก่จำเลยกึ่งหนึ่งตามหมายบังคับคดี โจทก์ไม่ได้ยื่นคำคัดค้าน เจ้าพนักงานบังคับคดีแถลงต่อศาลว่า จำเลยรับว่า ได้รับเงินตามสัญญาประนีประนอมยอมความข้อ 2 จำนวน 400,000 บาทครบถ้วนแล้ว คงเหลือเพียงหมุนหนี้ตามสัญญาประนีประนอมยอมความข้อ 3 ซึ่งน่าจะเป็นเรื่องที่จำเลยต้องใช้สิทธิ์ ติดตามเอาทรัพย์สินคืน ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1336 เจ้าพนักงานบังคับคดีจึงไม่มีอำนาจบังคับคดีตามคำร้องของจำเลย ประกอบกับ หากมีการอายัดเงินตามคำร้องของจำเลยแล้ว อาจจะเกิดปัญหาในการแบ่งเงินที่อายัด เนื่องจากมูลหนี้ที่ปรากฏตามคำพิพากษาตามยอม และสัญญาประนีประนอมยอมความไม่ชัดเจน ไม่ชัดแจ้ง ศาลชั้นต้นมีคำสั่งให้ยกคำร้อง โดยไม่ตัดสิทธิ์จำเลย ที่จะร้องขอให้ยึด หรืออายัดทรัพย์สินของโจทก์ที่ได้มาระหว่างวันที่ 17 เมษายน 2557 ถึงวันที่ 28 กันยายน 2563 และทรัพย์สินนั้นยังคงมีอยู่ในวันที่ร้องขอให้ยึดหรืออายัดบังคับคดี ตามเงื่อนไขในสัญญาประนีประนอมยอมความข้อ 3 แต่จำเลยไม่มีสิทธิ์ร้องขอให้บังคับคดีเอากับทรัพย์สินอื่นของโจทก์เพื่อชำระหนี้ ตามมูลค่าทรัพย์สินที่โจทก์เคยมีอยู่ หรือเคยได้มาระหว่างวันที่ 17 เมษายน 2557 ถึงวันที่ 28 กันยายน 2563 ตามสัญญาประนีประนอมยอมความ ข้อ 3 ข้าราชการธรรมเนียมให้เป็นพับ จำเลยอุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษ แผนกคดีเยาวชนและครอบครัวพิพากษาแก้เป็นว่า ให้เพิกถอนหมายบังคับคดี ฉบับลงวันที่ 7 ตุลาคม 2564 และยกคำสั่งศาลชั้นต้น ที่เกี่ยวกับการกำหนดวิธีการและการดำเนินการบังคับคดีอื่น นอกจากที่แก้ให้เป็นไปตามคำสั่งศาลชั้นต้น ข้าราชธรรมเนียมในชั้นอุทธรณ์ให้เป็นพับ จำเลยฎีกา โดยได้รับอนุญาตจากศาลฎีกา ศาลฎีกาแผนกคดีเยาวชนและครอบครัววินิจฉัยว่า คดีมีปัญหาต้องวินิจฉัยตามฎีกาของจำเลยว่าการที่ศาลอุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษพิพากษาให้เพิกถอน หมายบังคับคดี ฉบับลงที่ 7 ตุลาคม 2564 ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่เห็นว่า เมื่อพิจารณาสัญญาประนีประนอมยอมความ ฉบับลงวันที่ 28 กันยายน 2563 ซึ่งมีข้อความว่า ข้อ 3 หากจำเลยสามารถตรวจสอบ พบว่า โจทก์ยังมีทรัพย์สินอื่นนอกจากที่ระบุไว้ในข้อ 2 ตั้งแต่สมรสจนถึงวันที่ 28 กันยายน 2563 โจทก์ยอมให้จำเลยบังคับคดีเอาจากทรัพย์สินอื่น ที่ตรวจพบดังกล่าวได้ทันที โดยที่คู่ความทั้งสองฝ่าย จะไม่โต้แย้งหรือพิสูจน์กันอีกว่า เป็นสินสมรสหรือไม่ โดยข้อ 3 อยู่ต่อจากข้อ 2 ที่มีข้อความว่า โจทก์ตกลงแบ่งสินสมรส ที่มีอยู่ในชื่อโจทก์ ให้แก่จำเลยกึ่งหนึ่ง และการแบ่งสินสมรส เป็นประเด็นตามคำคู่ความของโจทก์และจำเลย แสดงให้เห็นถึงเจตนา ของโจทก์และจำเลยว่า ตกลงแบ่งทรัพย์สินอื่น ที่ได้มาในระหว่างสมรส ให้แก่จำเลยกึ่งหนึ่ง ในฐานะที่เป็นสินสมรส ซึ่งสอดคล้องกับข้อเท็จจริงตามรายงานกระบวนพิจารณาฉบับลงวันที่ 7 ตุลาคม 2564 ที่ศาลเห็นว่า ข้อ 3 หมายความว่า หากยังพบว่า โจทก์ยังมีทรัพย์สินอื่นใดนอกจากที่โจทก์แจ้งไว้ในข้อตกลงข้อ 2 ซึ่งเป็นทรัพย์สินที่ได้มาตั้งแต่สมรสจนถึงวันที่ 28 กันยายน 2563 โจทก์ยินยอมให้ถือเป็นสินสมรส และแบ่ง ให้กับจำเลยกึ่งหนึ่ง โดยให้จำเลยบังคับคดีได้ทันที เมื่อข้อเท็จจริงรับฟังได้ดังกล่าว จึงไม่จำต้องตีความสัญญาประนีประนอมยอมความข้อ 3 อีกครั้งว่า โจทก์ตกลง ยอมให้ทรัพย์สินอื่นที่ตรวจพบนั้นเป็นกรรมสิทธิ์ของจำเลยเพียงคนเดียว หรือเป็นสินสมรสที่ต้องแบ่ง ให้แก่จำเลยกึ่งหนึ่ง การที่ศาลชั้นต้นตีความสัญญาประนีประนอมยอมความข้อ 3 ตามรายงานกระบวนพิจารณา ฉบับลงที่ 7 ตุลาคม 2564 ว่า โจทก์ยินยอมแบ่งทรัพย์สินอื่นที่ได้มาตั้งแต่สมรสจนถึงวันที่ 28 กันยายน 2563 ให้แก่จำเลยกึ่งหนึ่งนั้น ก็มิได้เป็นการเพิ่มความรับผิด ให้แก่โจทก์แต่อย่างใด เพราะไม่ได้ตีความให้โจทก์ยกทรัพย์สินอื่นทั้งหมด ให้แก่จำเลย และยังถือไม่ได้ว่าเป็นการแก้ไขคำพิพากษา ตามยอม โดยไม่มีเหตุตามกฎหมาย ดังที่ศาลอุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษวินิจฉัยมา เมื่อภายหลัง จำเลยตรวจพบว่า โจทก์มีทรัพย์สินอื่นตามสัญญาประนีประนอมยอมความข้อ 3 หลายรายการ จำเลย ย่อมใช้สิทธิ์ขอแบ่งทรัพย์สินดังกล่าวได้กึ่งหนึ่งทันที โดยไม่ต้องพิสูจน์อีกว่าทรัพย์สินดังกล่าวเป็นสินสมรสหรือไม่ แต่การใช้สิทธิ์ขอแบ่งทรัพย์สินที่เป็นสินสมรสนั้น จำต้องพิจารณาว่า เป็นการบังคับคดี ที่จะต้องดำเนินการผ่าน เจ้าพนักงานบังคับคดี และการบังคับคดีที่ดำเนินการ ทางศาล โดยศาลชั้นต้น จะออกหมายตั้ง เจ้าพนักงานบังคับคดีเฉพาะกรณี ที่การบังคับคดีต้องดำเนินการผ่าน เจ้าพนักงานบังคับคดีเท่านั้น เมื่อหนี้ตามสัญญาประนีประนอมยอมความ และคำพิพากษาตามยอมในคดีนี้ เป็นการแบ่งสินสมรสที่ชายและหญิง ได้ส่วนเท่ากัน หากได้ความว่า ยังคงมีทรัพย์สินอื่น ที่โจทก์และจำเลยตกลง รับกันแล้วว่า เป็นสินสมรสอยู่ตามสัญญาประนีประนอมยอมความ ข้อ 3 และสินสมรสนั้น ยังไม่ได้แบ่ง สินสมรสดังกล่าวย่อมถือเป็นกรรมสิทธิ์รวม ของทั้งสองฝ่าย ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1363 ซึ่งกฎหมายได้กำหนดขั้นตอนการแบ่งทรัพย์สินกันไว้ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1364 ว่าการแบ่งทรัพย์สินพึงกระทำโดยแบ่งทรัพย์สินนั่นเองระหว่างเจ้าของรวม หรือโดย ขายทรัพย์สินแล้วเอาเงินที่ขายได้แบ่งกัน ถ้าเจ้าของรวมไม่ตกลงกันว่า จะแบ่งทรัพย์สินอย่างไรไซ เมื่อเจ้าของรวมคนหนึ่งคนใดขอ ศาลอาจสั่งให้เอาทรัพย์สินนั้น ออกแบ่ง ถ้าส่วนที่แบ่งให้ไม่เท่ากันไซ จะสั่งให้ทดแทนกันเป็นเงินก็ได้ ถ้าการแบ่งเช่นว่านี้ ไม่อาจ ทำได้ หรือจะเสียหายมากนักก็ดี ศาลจะสั่งให้ขายโดยประมูลราคากันระหว่าง เจ้าของรวม หรือขายทอดตลาดก็ได้ การแบ่งทรัพย์สินระหว่างโจทก์กับจำเลย จึงต้องดำเนินการตามขั้นตอนที่กำหนดไว้ ในมาตรา 1364 ก่อน ซึ่ง ตามมาตรา 1364 นี้ ศาลชั้นต้น สามารถมีคำสั่ง ให้เอาทรัพย์สินอื่นตามสัญญาประนีประนอมยอมความข้อ 3 ออกแบ่งได้ ถ้าโจทก์กับจำเลยไม่ตกลงกันว่าจะแบ่งทรัพย์สินดังกล่าวอย่างไร โดยจำเลย ไม่ต้องไปฟ้องเป็นคดีใหม่ ในชั้นนี้ ไม่ปรากฏว่าโจทก์กับจำเลยตกลงแบ่งทรัพย์สินกันได้หรือไม่อย่างไร กรณีจึงยังไม่มีขั้นตอนการบังคับคดี ที่ต้องดำเนินการผ่าน เจ้าพนักงานบังคับคดี หากเมื่อศาลมีคำสั่งให้แบ่งทรัพย์สินกรณีที่โจทก์กับจำเลย ไม่ตกลงแบ่งทรัพย์สินกัน จำเลยย่อมมีสิทธิ์ ขอออกคำบังคับ และดำเนินการ เพื่อให้มีการบังคับคดีต่อไปได้ หากโจทก์ไม่ปฏิบัติตามคำขอ ไม่ว่าจะเป็น ในฐาน ที่เป็น หนี้เงิน หรือนำทรัพย์สินออกขายทอดตลาดแล้วนำเงินมาแบ่งปันกันคนละครึ่ง ที่ศาลอุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษพิพากษาให้เพิกถอน หมายบังคับคดีของศาล ชั้นต้นฉบับลงวันที่ 7 ตุลาคม 2564 ศาลฎีกาเห็นพ้องด้วยในผล ฎีกาของจำเลย ฟังไม่ขึ้น พิพากษายืน ค่าราชธรรมเนียมในชั้นฎีกาให้เป็นพับ กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1363 เจ้าของรวมคนหนึ่งหนึ่ง มีสิทธิ์ เรียกให้แบ่งทรัพย์สินได้เว้นแต่ จะมีนิติกรรมขัดอยู่ หรือถ้าวัตถุที่ประสงค์ ที่เป็น เจ้าของรวมกันนั้นมีลักษณะเป็นการถาวร ก็ เรียกให้แบ่งไม่ได้ มาตรา 1363 วรรค 2 สิทธิ์เรียกให้แบ่งทรัพย์สินนั้นท่านว่า จะตัดโดยนิติกรรม เกิน คราวละ10 ปีไม่ได้ มาตรา 1363 วรรค 3 ท่านว่า เจ้าของรวม จะเรียกให้แบ่งทรัพย์สินในเวลาที่ ไม่เป็นโอกาสอันควรไม่ได้ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1364 การแบ่งทรัพย์สิน พึงกระทำโดยแบ่งทรัพย์สินนั่นเองระหว่างเจ้าของรวม หรือโดยขายทรัพย์สินแล้วเอาเงินที่ขายได้แบ่งกัน มาตรา 1364 วรรค 2 ถ้าเจ้าของรวม ไม่ตกลงกันว่าจะแบ่งทรัพย์สินอย่างไรไซ เมื่อเจ้าของรวมคนหนึ่งคนใดขอ ศาลอาจสั่งให้เอาทรัพย์สินนั้นออกแบ่ง ถ้าส่วนที่แบ่งให้ไม่เท่ากันไซ จะสั่งให้ทดแทนกันเป็นเงินก็ได้ ถ้าการแบ่งเช่นว่านี้ ไม่อาจทำได้หรือจะเสียหายมากนักก็ดี ศาลจะสั่งให้ขายโดยประมูลระหว่างกัน ระหว่างเจ้าของรวม หรือขายทอดตลาดก็ได้